ว้าว ขนมบอกรักวันวาเลนไทน์ติดตาตรึงใจผู้รับ สุขใจผู้ให้ ทำก็ง่าย ส่วนผสมก็มีไม่กี่อย่าง อร่อยติดตาตรึงใจจริงๆค่ะ
เตรียมมะพร้าวขูดขาวนะคะ มะพร้าวขูดขาวเนี่ยเตรียมมาทั้งหมดสามร้อยกรัมค่ะ มะพร้าวขูดขาวนี่จะทำอร่อยนะคะ มันจะไม่มีเศษกระดาษดำๆติดนะคะ ต่อไปเตรียมสีชมพูนะคะ ใส่สีชมพูลงไปค่ะ เสร็จแล้วใช้มือคลุกเคล้าก่อนนะคะ ผสมสีมะพร้าวก่อนค่ะ อืม มะพร้าวเราจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ สวยค่ะ ส่วนผสมต่อไปใส่เกลือ เกลือนี่ใส่ลงไปครึ่งช้อนชา ต่อไปน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่หนึ่งแก้วนะคะ แก้วกินน้ำเราธรรมดานะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปหนึ่งแก้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ น้ำตาลทราย เกลือนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ถ้าใครชอบหวานมากสามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะคะ แต่ของเราเนี่ยรสชาติหวานกำลังดีอยู่นะคะ หวานปานกลางกำลังอร่อยค่ะ ต่อไปแป้งข้าวเหนียว ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ แป้งข้าวเหนียวเนี่ยเราจะใส่ลงไปทั้งหมดสองถ้วยครึ่งค่ะ อันนี้อีกครึ่งแก้วนะคะ ใส่ทั้งหมดสองแก้วครึ่ง หลังจากนั้นเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ หลังจากเราคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเสร็จแล้วนะคะ ดูส่วนผสมสุดท้ายค่ะ หัวน้ำหวานนะคะ หัวน้ำหวานกลิ่นโยเกิร์ตนะคะ มันจะหอม ถ้าใครไม่ใช้กลิ่นโยเกิร์ตจะใช้กลิ่นอื่นก็ได้แล้วแต่ชอบค่ะ เราจะใส่ลงไปทั้งหมดครึ่งแก้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะผสมนะคะ ก็จะเป็นก้อนประมาณนี้ค่ะ เตรียมพิมพ์มานะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทานะคะ ทาที่ก้น ทาที่ก้นถาด ทาก้นถาดเสร็จแล้วก็ทาด้านข้าง เพื่อที่ไม่ให้ขนมนั้นติดถาดนะคะ หลังจากนั้นเอาขนมมาใส่ถาดค่ะ กดขนมให้แน่นๆนะคะ เพราะเพื่อที่เนื้อข้างล่างจะได้ พอเราเกลี่ยเกลี่ยหน้าขนมให้เนียนอย่างนี้แล้วใช้ได้แล้วนะคะ มาใส่ถาดนึ่งค่ะ ใช้เวลานึ่งนะคะ สามสิบห้า นาที ถ้าใครถาดใหญ่ก็ สี่สิบ นาทีนะคะ เพราะนั้นขนาดการนึ่งจะไม่เท่ากันอยู่ที่ขนาดของถาดด้วยค่ะ ตอนนี้ขนมเราก็นึ่งมาจนครบเวลาแล้วนะคะ ว้าว สุกแล้วค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาออกปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นค่ะ หลังจากเราได้ขนมมาเสร็จแล้ว เตรียมงาขาวงาดำนะคะ โรยหน้านิดนึง โรยหน้าขนมค่ะ ไม่ต้องโรยมากนะคะ โรยพอสวยงาม ใครไม่มีงาดำงาขาว เอาแต่งาขาวอย่างเดียวก็ได้ โอเคค่ะ เดี๋ยวปล่อยทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ พอขนมเราเริ่มเริ่มเย็นแล้วนะคะ อาจจะมีอุ่นๆบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไรค่ะ ตัดเลยนะคะ ก่อนจะตัดเราก็ต้องใช้ ใช้สิ่งแบนๆอาจจะเป็นไม้พายนะคะ แปะด้านข้างก่อน เพื่อให้ด้านข้างเรียบๆ เวลาตัดนะคะ ขนมจะได้ออกมาสวยๆค่ะ ขนมเรานะคะ เราจะตัดแบ่งเป็นหกส่วนขนมเราเวลาตัดมันจะเหนียวนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็เอาออกทีละชิ้นทีละชิ้นค่ะ
ตอนนี้ขนมเราเสร็จแล้วเอามาจัดใส่จานก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ทำก็ง่ายแถมอร่อยนะคะ สีสันก็สวยงาม เอาไปฝากคนที่เรารัก จะเป็นพ่อแม่ก็ได้ แฟนก็ได้ เพื่อนก็ได้ ใครก็ได้ที่เรารักฝากได้หมดเลยค่ะ